เบิ่งบ่าวดอนย่างหนูครับพี่น้อง ได้หนูไหมใส่บ่าวดอน
เอาฝากมาครับ
ฝากมาทางไหน
ทางอุดรครับ
จากอุดรเนาะโอ้ยหนูนาเฮาครับ
ครับ
หากินยากแท้ได้พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ได้ไปจับหนูจากคลองมาให้ย่างมาเนี่ยโอ้หนูมาจากบ้านนั่นบ่ ตาย
ได้มือย่างมาจาก
ในหมูย่างมา
เมืองนอก
มือย่าง
มาจากเมืองนอกครับ เซาอุดรบ่ เบิ่งพี่น้องพี่ตากินครับ อย่าให้ไหมก่อนสุกเด้ออาจารย์เอ้ย
บ่เป็นหยัง
เอาให้มันสุกๆพอๆกันเนี่ย
ไว้ใจได้
มาแล้วค่ะ
กับแก้มกับแก้ม
ปิ้งหนูครับเมื่อกี้
มา เป้า ครับขึ้นมากุ้งด้วยกุ้งด้วย ขอเอานิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับผมยายก่อน ไข่เจียวอย่าหยอดน้ำปะ หยอดน้ำ เดี๋ยวเอาไปซื้อ รถมา
จีเขา บ่าวดอนกินหนู แซ่บบ่บ่าวดอน
แซ่บ
มักนัวเลิกเนาะ นัวเลิกแห้ง สุดยอดครับจีเขาแล้วก็ย่างหนู คาเตาเลย ข้าวจี่นะพี่น้อง ข้าวจี่ ป๊าด เจียวอย่างดีเลยปะ
ไปกินแมงแคง
กิน อยู่บ้านนี่กินหลายตัว แมงแคงแซ่บหรือหยัง
มันแค่ไหนมาจ้ะ
เอาไหม
โอ้ยบ่เป็นตักแซ่บ
ห้องท้อง โอ้คือว่าสันเขาจีมันก็เหมือน
แข็งแข็งแข็งอยู่ เกียก็บ่ใส่อิหยังก็บ่ใส่ พี่ไหม บ่กินนะแข็งแข็งสั่น
แซ่บป่ะบ้าดอนแซ่บป่ะ
แซ่บครับ
เงยหนาวด้วย อันนี้หนูปิ้งนะพี่น้องเนี่ยหนูมาจากอุดร ห้องท้องกัน จำปลาร้าครับนี่ แซ่บขึ้นยังนี่
มันครับ
กินข้าวยังไงด้วยให้พี่น้องเบิ่งด้วย
ยังไง อร่อยมาก
หนูครับพี่น้องหนู นี่ขาองมันครับ ขาองหนูครับ แซ่บครับ มาโดนซับหนูครับ มันครับ ตับหนูใส่ใส่ ใส่ดูให้พี่น้องมึงดูตับหนูอยู่ใส่โอ้เป็นแน่นี่ตับหนูเอาเจ๊เพิ่น
ตับ
โอ้ยหอนๆเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย โตพี่น้องเนาะ หาง
มันแม่นดึกได้กันหัวกระแตก
แตกแล้วเนาะเย็บหดเผาน้ำไหม้เลยเหรอ
มีตับอยู่แต่ว่าบ่มี
หากินอย่างเด้อพี่น้องเอ้ยหนูเนี่ย
เติมตับแตก
บ่แม่นสิหากินได้มือสองมือได้ครับ
เพิ่นคั่วมาจังซี่หรอวะเพิ่นคั่วมาจังซี่หรอวะ
ต้องใช้เวลาครับ